สวัสดีครับมาพบกับศึก เอ เอฟซี Champions League นัดที่สามของกลุ่ม E นะครับผม เป็นการเจอของทีม เอฟซีโซครับ จากเกาหลีใต้ครับตัวเก่งมาพบกับทีมจากไทยลีกครับหนึ่งเดียวสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ วันนี้ก็มาเตะที่สนามกลางครับที่ กรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับผมชื่อสนามกลางว่าจัสซิมบันฮามัดนะครับ จัสซิมบันฮามัดสเตเดียม แล้วตามสถิติของคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับผมเป็นการเจอกันแค่ครั้งแรกนะครับ เพราะว่าสิงห์เชียงรายมาได้ เล่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกจากการได้แชมป์ไทยลีกนะครับผม ส่วน เอฟ ซี โซเคย เป็นรองแชมป์ในรายการนี้สองครั้งนะครับในปี สองพันสาม เอ้ย สองพันสอง แล้วก็ สองพันสิบสาม นะครับผม แล้วก็มาต่อรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงครับวันนี้ เอฟ ซี โซมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นยังฮานบีนครับหลังสี่โคกวานมินฮวานยุนซูยุนยังซุนคิมจินยาครับกลางรับมีออสมาครับกลางลุกสี่ก็เป็นจุนฮันบินคิมวันซิก ฮันชันฮีโช ยองชุกแล้วก็หน้าเป้าเป็นปาร์คชูยองครับ แล้วก็มาต่อของสิงห์เชียงรายครับมาในระบบ สามสี่หนึ่งสอง ครับผู้ผู้รักษาประตูเป็นสลานนท์ครับ หลังสามธนศักดิ์บิสเนอร์สราวุธ แล้วก็กลางสี่ครับสุริยาพิธิวัฒน์อียองแลชินภัทรกลางลูกเอกฤทธิ์ปัญญาหน้าเป้าเป็นชาชาแล้วก็อัครวิสวัสดีนะครับผม แล้วก็เปิดเกมแล้วครับ ในแมตช์ของคู่นี้จะเตะกันวันนี้นะครับยี่สิบสี่พฤศจิกายนครับ ช่องบักกะบูทีวีถ่ายทอดสดนะครับผมตอนเวลาสองทุ่มแต่ตอนนี้ เอฟ ซี โซเปิดมาแล้วครับโอ้โหไม่ถึงปาร์คชูยองครับ ติดที่ธนศักดิ์ศรีใสครับเชียงรายได้บอลคืนมา ขออยู่ด้านหลังครับ และข่าวเข้าในแมตช์จริงของคู่นี้ทางสิงห์เชียงรายก็จะขาดบิลโรซิมานะครับผมที่ มี การติดโทษแบนในหน้าที่แล้วนะครับ จบเกมกันต่อครับสิงห์เชียงรายอือจะบุกทางขวาแต่บอลออกครับที่อียองแหล่เอ้ยชิบะลีออกครับผม เนี่ยมันลีลีเหมือนกันเมื่อกี้ ไปต่อครับโอ้โห ยอดทีมจากเกาหลีบุกทันทีบุกหนักบอลทางซ้ายครับโคกวางมิน มาต่อจูฮันมินครับโอ้โหสปินหนีชิบะลีออกไปแล้วครับ เลี้ยงมาหลังเส้นเปิดไปปักชูยองโอ้โหมองไม่ได้ครับแม่ ติดลูกมงของบิสเนอร์เอกนิตแตะออกมาได้ บอลมาต่อที่ทางเชียงรายบ้างครับ สิบนาทีผ่านอย่างรวดเร็วครับยังศูนย์ศูนย์กันอยู่ลูกเกมทาง เอฟ ซี โซเหนือกว่าอย่างชัดเจน ไปต่อครับชีพัฒน์ลีออครับ ไปไม่ได้ครับคืนซาวุอินแบน ที่ ยองแลครับแหมวันนี้โอป้ายองแลมาเจอกับ ทีม เก่าที่เขาน่าจะเคยเจอนะครับผมตอนที่เขาเล่นอยู่ที่ซูวอนซัมซุงนะครับ บอลอยู่ที่เชียงรายครับ พิธิวัฒน์ ไปไม่ได้ครับค่อยๆต่อบอลทางซ้ายสุริยา สุริยาส่งเข้าในเอกนิตเกินพิธิวัฒน์ แหมยังเจาะไม่ได้ครับทางเชียงราย ไปต่อครับสุริยาก็ขึ้นไม่ได้ โอ้โหขึ้นไม่ได้ต่อบอลแหมพิธิวัฒน์จะจี้ให้ ส่งไปแดนหน้าทางซ้ายครับแหมแต่สุริยาไปรับบอลไม่ทัน บอลออกข้างครับแล้วก็ทาง เอฟซีโซได้ทุ่ม ทุ่มไกลมาครับ มาที่แดนหน้าปักชูยองโอ้โหไม่ได้บอลครับตอนนี้เชียงรายได้โอ้โหจากแอคคาร์บินแต่ก็โดนแยกไป บอลกลับมาที่ เอฟซีโซ เคาะมาทางขวามั้งครับ ไปต่อเอาคืนกลางครับที่ออสมา ตามข้อมูลนี่ออสมาอาบาเยสก็ เคยอยู่ ในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผมเคยเล่นไทยลีกเมื่อนานมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นตำนานของบุรีรัมย์ไปแล้ว แล้วก็มาดูบอลตอนนี้ก็ แหมทาง เอฟซีโซเตะบอลออกไปเองนะครับเชียงรายได้ทุ่ม แล้วก็มาพูดถึงแดนหน้าของทั้งสองทีมบ้างครับ แดนหน้ารายใหม่ของสิงห์เชียงรายวันนี้ก็ ในเมื่อไม่มีโรบิลโรซิมาก็มาเป็นชาชาโคโยครับ มีรายชื่อในศึก เอ ซี แอล ส่วนของทาง เอฟ ซี โซก็มีปาร์คชูยองครับอดีตกองหน้าของทีมเดอะกันเนอร์อาร์เซนอลครับ วันนี้ก็อยู่ในสนามแล้วมาดูเกมต่อชาชาได้บอลทางซ้ายครับ ได้บอลจะเปิดโอ้โห โดยผู้เล่น เอฟ ซี โซหัวทิ้งไปเชียงรายได้บุกบ้างแล้วครับ เสือสิงห์มุ้ยทุ่มครับโดนชูยองวุกบางทางทุ่มไกลมาเขาวินโอ้โหมองไม่โดนครับ โดนเคี่ยวออกมาจากหลังทาง เอฟ ซี โซ แล้วก็ไม่รีบเล่นครับคือหลังโคควางมินครับ ชิงกับเพื่อนมาโคควางมินอีกที เอ่อคิมวอนซึก มาโคควางมินเปิดมาให้ จินฮามินครับจุงฮามินเอา บอลไปไปมามากลับมาที่ เอฟ ซี โซครับเปิดมาทางซ้ายครับให้จุงฮันมินครับ วิ่งแข่งกับสาราวุธโอ้โห สาวุธสไลด์เตะสกัดเอามาทันแต่บอลโหโจสุดท้ายโดนชวลีออกครับ แล้วก็เป็นลูกทุ่มของ เอฟ ซี โซ ทุ่มเร็วบอลทางซ้ายแล้วก็แปรไม่รู้กันครับโอ้โห พูดกันไม่เข้าใจครับบอลออกไปต่อ บอลมาต่อที่สิงห์เชียงรายครับ ทางสวินแป้นค่อยๆต่อบอลขึ้นมา ชิบาริออกไม่ขึ้นครับเดินกลางส่งมาที่อียองแล เลนซ่าให้เอกนิต ส่งต่ออัครวิน ค่อยๆเจาะ เอฟ ซี โซไปครับมาทางขวาแล้วครับทางเชียงรายชิบาริอ เลี้ยงมาเจอบางครับ เลี้ยงวน วนไม่เปิดคืนอียองแล อียองแลก็เล่นกับชินภัทร ชินภัทรไม่เปิดส่งเข้าใน มาสุริยาต่อพิธิวัฒน์พิธิวัฒน์โดนจี้คืนเอกนิต แหมไปไปมาเอกนิตปัญญาเล่นแดนกลางไม่ยังไม่บุกครับ แม่แต่สิงห์เชียงรายก็ต่อบอลกัน ยังไม่ได้โจมตีครับเออเรามาจนได้ครับอียองแลไอ้เชียร์พัฒน์เลีย ส่งคืนอียองแล โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้หวานเย็นเลยครับ ยังไม่ทำอะไรครับ ต่อบอลมาตอนนี้หมดครึ่งแรกแล้วครับไม่ทดเวลาแล้วบอลมาจนได้ครับอ้าวโหชาชาโอ้โห อัครวินส่งสวยมากครับให้ชาชาแต่วิ่งไปยิงไม่ทันครับบอลเข้ามือผู้รักษาประตู เอฟ ซี โซ ที่ยังฮานเบียนครับแล้วก็จบครึ่งแรกครับ ศึก เอ เอฟ ซีแชมเปี้ยนลีกแบบจำลองครับ กลุ่ม E นัดที่สามครับทาง เอฟ ซี โซเสมอกับสิงห์เชียงรายอยู่ ศูนย์ศูนย์ และ กลับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ในช่วงไฮไลท์ในเกมตัดมาไม่มีนะครับผม เพราะว่าต่อบอลเคาะไปเคาะมายังไม่ได้จบสกอร์ครับ แล้วมาชมครึ่งหลังกันเลยครับ ทางเชียงรายได้บอล ถือว่าส่งมาติดบล็อกบอลเข้าทางปาชูยอง ปาชูยองจะไปเองครับโอ้โหโดนสกัดจากพิธิวัฒน์ครับแหมกัปตันเจอกัปตันวันนี้ ผู้ตัดสินเป่าให้ครับมาดูฟาวอะไรครับปักชูยองได้บอลครับแล้วก็เป็นพิธิวัฒน์ไปแซะครับมา แซะโดนบอลแต่ฟาว พิธิวัฒน์ก็โวยเล็กน้อยครับ มาต่อครับกลางสนามครับทาง เอฟ ซี โซได้ฟรีคิก เป็นออสมา เปิดมาครับมงเข้ามาให้ปาร์คชูยองแล้วโอ้โห ไม่ได้ครับ บอล ของทาง เอฟ ซี โซจบที่ปาร์คชูยองครับถ้าไม่ยิงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไปต่อทางเชียงรายเคาะบอล มาตรงกลางที่พิธิวัฒน์ครับเปิดมาให้อัครวินมงไม่ได้ครับโดนตันบอลมาที่แหน่ จูฮามินก็จะไปเอาบอลแต่ไม่ได้บอลเปิดมาแล้วก็โหติดหลัง เอฟ ซี โซมาคิมวอนซิก ต่อออสมาโอ้โหตัวเข้าสองครับเชียงรายแย่งเร็วมาเอียงแล่แต่ออกมาให้เอกนิตโอ้โหกระโดดเตะออกมาครับหลังเอฟซีโซ เคลียร์แบบว่า เจอบอลที่ไหนเตะที่นั่นครับ แล้วมาบุกกันต่อครับทางสิงห์เชียงราย ทางซ้ายมาเอกนิตคืนพิธิวัฒน์ เจอบางครับคือเอียงแหล่ เอียงแหล่จะไปเองไม่ไปครับส่งมาให้เอกดิษโอ้โหโดนแย่งบอลไม่ฟาวครับเชียงรายบุกต่อ มาทางซ้ายที่สุริยาปะครับ ได้เปิดมาให้ชาชาโอ้โหมงคืนเอกดิษเอกดิษปูเล่นไม่ได้คืนซ้าย ซ้ายมาต่อสุริยา เจอบางจากชอยังวุกแล้วโอ้โหชาชาไม่มงทำประตูครับมงคืนให้พิธิวัฒน์แล้วพิธิวัฒน์เอ้าไม่ยิงครับมาคืนเอียงแล่เอียงแล่หาช่องเจาะไม่ได้มาพิธิวัฒน์โอ้โหบอลก็เข้าทางผู้เล่นซิโซ แล้วก็มาอีกทีครับตอนนี้บุกหนักแล้วทางทางสิงห์เชียงรายครับ เอียงแลมาต่ออาคารวิน อาคารวินโยกดึงตัวประกบมาให้ชิพัฒน์ เจอบางจากโคควางมินครับ แหมยังเจาะไม่ได้เหมือนเดิมครับเหมือนครึ่งแรก มาต่อเอียงแล่ เลี้ยงพยายามโยกมาเองครับมาต่อเอกฤทธิ์จิกโอ้โหติดบล็อก แหมผู้รักษาประตูของทาง เอฟซีโซยังไม่ได้เซฟครับแล้วมาต่อทางเอฟซีโซก็จะบุกแต่ก็ โดนหลังสาวของสิงห์เชียงรายปิดอย่างหนาแน่นเหมือนกัน ไปต่อดูเวลาตอนนี้อีกทีก็ หกสิบแปดนาทีครับยังศูนย์ศูนย์ครับสิงห์เชียงรายได้เปรียบในการบุก เปิดมาลูกนี้ก็มงไม่ได้ครับโดนมงเคียวมาจากหลัง เอฟซีโซมาต่อชิพัฒน์ลีออาเอียงแล่ เปิดให้ชิพัฒน์ลีออแต่โดนมงออกไปครับ จากโคกวางมินแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวบ้างครับทางสิงห์เชียงรายเปลี่ยนคนแรกถอด ชาชาโคยโยมาครับแล้วส่งทางศิวกรเจตกูลลงมา ตามรายงานก็มาเล่นได้แล้วครับทาง ศิวกรครับ หายเจ็บกลับมาแล้วด้วย เราไปต่อครับเชียงรายบุกต่อเนื่องชิวัตรเหลีย ส่งสั้นมาเอกนิต เลี้ยงมาต่อเอกวิทโอ้โหจะง้างแต่ยิงไม่ได้ครับติดที่ออสมาบอลสวนกลับของทางเอฟซีโซ มาที่ฮาชาฮีครับไปขวาที่ คิมจินยา ชิงทางขวากับเพื่อนคิมจินยาที่มาต่อโชยวุก โชยวุกไปไม่ได้ครับคือคิมจินยา บอลค่อยๆต่อเหมือนกันครับบอลคล้ายกันเลยทาง เอฟซีโซกับทางสิงห์เชียงรายครับ ต่อมาเอาจนได้ครับที่โชยวุกครับสปินมาเปิดให้ทางโอ้ปาชูยองไม่ถึงครับเอ้ามีตัวสุดท้ายยิงไม่ได้มาฮานเชิงฮีแล้วมาปาชูยองยิงโอ้โห ว่าการยิงเสียเสาแรกครับติดเซฟที่สลานนท์ โอกาสมาจนได้ครับแต่เป็นของ เอฟซีโซครับจังหวะนี้ เคลียร์มาของบิสเนอร์ครับแล้วก็เป็นผู้เล่น เอฟซีโซแดนกลางส่งมาให้ปาร์คชูยองครับได้แตะแล้วก็ยิงครับแม่แต่ติดเซฟที่สลานนท์อนุอิน แม่ ช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีครับสลานนท์ครับมีชื่อติดทีมชาติในช่วง ที่ อุ่นเครื่องกับทาง นครปฐมนะครับ แต่ตอนนี้เมื่อกี้มีการเปลี่ยนตัวต่อครับแต่ดูลูกนี้ครับโอ้โหเอฟซีโซเปิดมา ตัวเคลียร์ออกมาครับแต่บอลอยู่ที่เชียงราย ธนศักดิ์ศรีใสครับส่งมาให้ศิวกรเปิดต่อให้อัครวินครับโอ้โหสปินแข่งกับโคความินแหมแต่โคความินเร็วกว่าครับ ส่งคือผู้สาประตูได้แล้วก็เปิดเกมต่อ แล้วเมื่อกี้ทางเชียงรายเปลี่ยนตัวคนที่สองแล้วเอาดูก่อนครับฮานชางฮีส่งขวาโอ้โหสวยครับไปโช ยองจูยังวุก โอ้โหจะไปต่อไม่ได้ครับติดที่บิสเตอร์ สวนกลับต่อครับไปไปมามา ช่วงท้ายครึ่งหลัง เอฟ ซี โซต้องการประตูครับ ในนาทีแล้วแพ้ทางปักกิ่งกัวอันมา สองหนึ่ง ต่อไปต่อแหม่เชียงรายต่อบอลได้ดีครับ อัครวิน เลี้ยงมาเพื่อนทำทางยังไม่ส่งครับ เลี้ยงมาส่งมาได้ครับทางเป็นโชติพัฒน์ครับเพิ่งลงมาเมื่อกี้ เลี้ยงไปริมเส้นโดนเบียดคนหนึ่งครับแต่โดนบังทางอีกคนหนึ่งยังแก้ตัวออกมาได้เลี้ยงเฉียออกมาเลี้ยงมาในกรอบเขตโทษเลี้ยงมาอีกที่เลี้ยงมาแล้วจะยิงกับโอ้โหติดบล็อก และโดนมาสวนกลับแล้วครับอ้าวมาดูเวลาอีกทีตอนนี้เก้าสิบนาทีหมดแล้วครับทดหนึ่งบอลเป็นความได้เปรียบของทาง เอฟ ซี โซครับบอลมาที่ฮันชาฮี เลี้ยงมาส่งให้โชยงวุกแต่โอ้โหผู้ตัดสินเป่าจบเกมครึ่งหลังไปแล้วครับ แมตช์จำลองครับ เอฟ ซี เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับผม นัดที่สามครับกลุ่ม E ทาง เอฟ ซี โซเสมอกับทางสิงห์เชียงรายไป ศูนย์ศูนย์ ครับ และขอบคุณที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ